ปากกาเมจิกเก่าที่หมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งพี่น้อง สามารถเอาไปอุดท่อประปาแตกได้ครับ สิเฮ็ดจั่งใด ไปชมนำกันในคลิปเลยครับ ในกรณีที่ยังคืนนะครับ เนี่ย เฮาไปซื้อข้อต่อบ่ได้ แล้วก็ท่อเฮามันแตกนะครับ พี่น้อง แบบนี้ ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดออกให้มันเสมอกันนะครับ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำปากกาเมจิกเก่านะครับ ที่เหลือใช้นะครับ สวมเข้าไปนี้เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้คือทางใหญ่ นี่คือทางน้อยนะครับ สวมเข้าไป นี่ครับ พี่น้อง แบบนี้ครับ แล้วเราก็นำยางในรถนะครับ ชิ้นเล็กๆจักหน่อยนะครับ ตัวนี้เราก็ต่อเข้าไปแน่นๆ ยางในรถรัดจักหน่อยครับ เพื่อป้องกันหลุดนะครับ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะครับ เราต้องเอายางในรถรัดไว้นะครับ ให้มันข้ามคืน เพื่อมื้ออื่นเราจะได้ซื้อข้อต่อมาใส่เด้อพี่น้องนะครับ รัดไว้เลยครับ นี่ครับ บ่รั่วเลยครับ นี่ครับ กับวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ มื้ออื่นเราก็จั่งซื้อข้อต่อมาใส่นะครับ กับปากกาเมจิกเก่าแบบนี้ อย่าเพิ่งทิ้งครับ ยังมีประโยชน์ครับ ถ้าพี่น้องชมคลิปนี้จบแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำครับ ผมก็สินำสาระความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้มาฝากพี่น้องประจำทุกๆมื้อครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ